อ่าโอเคครับ วิธีใช้กล้องตัวนี้ก็คือ อันดับแรกก็คือเปิดมีฟิล์ม เอาฟิล์มออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดฝาหลัง ที่ใส่ฟิล์มออก อย่างนี้ ใส่ฟิล์มเข้าไปนะครับ ปุ๊บ ลากหางฟิล์ม ลากหางฟิล์มมาใส่ มาใส่แกนฝั่งนี้นะครับ ตรงแกนมันจะมี ไอ้นี่อยู่ ร่อง เราหางฟิล์มใส่เข้าไปในร่อง ใส่แบบนี้ ปุ๊บเราก็หมุนให้ฟิล์มมันหมุนตาม โอเค กดชัตเตอร์เพื่อให้หมุนต่อได้ หมุนไปครับ พอแน่แน่ใจแล้วว่ามันเข้าล็อกก็ปิด แล้วก็มาลองหมุนดูว่ามันตอนนี้หมุนตามหรือเปล่า ถ้าถ้าตรงนี้หมุนตามแสดงว่า ใส่ฟิล์มถูกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้แล้วตรงนี้เป็นตัวบอก มันเป็นเอ่อ ตัวบอกว่าเราถ่ายไปกี่รูปแล้วนะครับ นี่ มันมันจะมีเลขหนึ่งสองสามสี่ ไปเรื่อย แล้วก็ ขึ้นฟิล์มโดยการหมุนแล้วกดถ่าย ถ่ายเสร็จก็ขึ้น ฟิล์มใหม่แล้วกดถ่าย กดไปเลยครับจนครบตามจำนวนฟิล์ม พอถ่ายครบเสร็จแล้วเราก็ มันตัวนี้มันจะขึ้นต่อไม่ได้ มันจะแข็งนะครับถ้าถ่ายครบแล้ว เราก็เปิดตัวนี้ออกมาถ้าถ่ายครบแล้ว นี่ เปิดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ ข้างล่างปุ่มข้างล่างกดค้างไว้ แล้วก็หมุน หมุนตรงนี้ตามเข็มนาฬิกา หมุนเลย แบบนี้ กดนี่ค้างไว้ด้วยนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนจนเรารู้สึกว่ามัน เบาขึ้น นี่มันจะเสียงดังแกรกๆเบาขึ้นเสร็จแล้วเราก็ ปิดมัน แล้วก็เปิดกล้องออกมา เปิดฝาหลังออกมา เอาฟิล์มที่ได้ไปล้าง ที่ร้านนะครับ โอเค ใช้ง่ายไม่ยาก ขอบคุณครับ